ชาวเน็ตขุดสัมภาษณ์ตงตงจับพิรุธคบกันตั้งนานทำไมไม่พาไปเจอแม่ เป็นอีกหนึ่งคู่รักที่หลายคนจับตาเพราะก่อนหน้านี้มีข่าวลือเรื่องเลิกราออกมาให้แฟนคลับใจสั่นกันเล บนสำหรับคู่ของพระเอกหนุ่มตงตงกฤษกรกับแฟนสาวเบสรักวานีล่าสุดตงตง ถูกขุดสัมภาษณ์เก่าๆกับสื่อประเด็นที่ไม่พาแฟนสาวไปเจอแม่ โดยผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งได้ออกมาโพสต์เรื่องนี้พร้อมทั้งระบุว่าก็คิดอยู่ครับ เดี๋ยวจะมีวันหยุดเมื่อไหร่ก็จะว่าจะพาไปตอนแรกจะไปสงกรานต์เพราะสงกรานต์ที่ผ่านมา ไปที่ชัยภูมิแล้วมันใกล้มหาสารคามคือไปทำบุญให้คุณยายมันใกล้กันก็เลยกะว่าจะไปแล้ว พาแวะไปที่บ้านด้วยแต่ทีนี้แม่ผมดันไปวัดก็ไม่ได้เจอกันครับก็เลยเดี๋ยวจะหาโอกาสไป ตงตงยังได้พูดต่ออีกว่าแม่โอเคมีความสุขดีถ้าทั้งคู่จะคบกันรักกันแล้วมีความสุข เพราะแม่ก็ปล่อยผมมาระดับหนึ่งแล้วคือจริงๆแม่ห่วงมากห่วงและห่วงมากด้วยไม่เคยพาผู้หญิง หรือพาใครไปแนะนำให้แม่รู้จักเลยนี่คือคนแรกแล้วก็ตัดสินใจจะพาเขาไปครับ